นี่เอาซีมาเล่นโหมดธรรมดา ลงแรงมันเล่นบ่ได้ คอมกำ เบิ่งดูสิมีคนเล่นนำบ่ ฮู้ โอ้ได้แล้วได้แล้วมามามา ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วเว้ยอ่ะคือบ่โหลดปะ มามาก็ต้องรอ อ้าว เล่นบ่ได้วะ ห่วย รอรอรอ โอ้ได้แล้วเว้ยมามา บัดที่นี่นะมึงมา
ไปเล่นกับมันนี่
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินกูบอได้ยินกูบอ ได้ยินกูบอ มามา เล่นธรรมดาก็ได้บัตรก็ได้คือกัน เบอร์สี่เว้ย ใครจะได้เป็นหัวเรือ ลงรถลงรถลงรถลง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  ลง ลงแม่ เออนั่นน่ะมันดี รีบใต้รีบจบ ลงไปแจกนี่ เอ้าแล้วมันคือลงวงฟ้าวะ ห่วย ย่านตายเดี๋ยวบอกปอบนี่ ลงวงฟ้าวะ มากูที่ลงเอง เอ้าคือแหลกวะนี่ เอ้าเลิกติดตามมัน ไปน้ำมันเห็นหยังนะ พอมีประโยชน์ประยาเฮ้ยเฮ้ย บักฮานี่มึงลงน้ำกูหาเมมึงบ่ บักขี้กอบเอ้ย โอ้ย เอามาหาสิแตกลูกซ่องเนี่ย
Skill cooldown อยู่
มีคนบ่
Skill cooldown อยู่
มามึงมาโหลดบัตรที่นี่ พร้อมแล้ว
Skill cooldown อยู่
ไปแจกดีกว่าปะ
skill cooldown อยู่
ไปน้ำแน่ไปน้ำแน่ ปั่นแม่งหมดอ่ะกู ปั่นแม่งหมด ขึ้นเงียบเถอะวะเฮ้ยมีคนมีคน โอ้ ยิ่งอีหยังวะน่ะ เอาโอ้ย เรียบร้อยเลยกู ใต้ดีกว่า เบิ่งมันเล่นดิ เอาแหลกแหลก ปากดิ เอาคือบ่เอาวะเบอร์หนึ่งโอ้ มันคือบ่เอาวะ ย่างหนีเขาเสยห่วยตายตายตายกูว่าเนี่ย
ไปตรงนั้น
ตายตาย คือบ่เอาวะ เดี๋ยวก็ตายคอยเบิ่ง เรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ยอุ้ย บ่ไหวดอกมึงเรียบร้อยเนี่ยกูว่าเรียบร้อยค่อยเบิ่งค่อยเบิ่ง เนี่ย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 เรียบร้อยเรียบร้อย